เชิญท่านมณพรเจริญศรี
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธานจำนวน2เรื่องค่ะเรื่องแรกดิฉันได้รับคำร้องจากพนักงานลูกจ้าง วิไลเทคโนโลยีและการจัดการนครพนมหรือว่าวิไลการอาชีพเดิมค่ะหรือว่าชาวบ้านจะเรียกว่าวิไลอาชีวศึกษาว่าขณะนี้ภารกิจของวิไลอาชีวศึกษานั้นได้มีเป็นจำนวนมากรวมทั้งลงไปฝึกอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนทำให้ข้าราชการหรือพนักงานลูกจ้างเกิดความเหลื่อมล้ำในการได้รับค่าตอบแทนก็ปรากฏว่าหน่วยงานราชการหลายแห่งได้ยกกรอบฐานะของพนักงานลูกจ้างชั่วคราวเป็นพนักงานราชการก็ปรากฏว่าวิไลอาชีวะทั้งหลายยังไม่ได้รับการดูแลในเรื่องเหล่านี้พนักงานลูกจ้างเหล่านั้นก็เลยทำหนังสือร้องขอมาที่ดิฉันผ่านไปยังรัฐมนตรีที่กำกับดูแลโดยเฉพาะ ใน ระยะเวลาอันใกล้นี้จะมีการพิจารณากรอบพนักงานราชการในรอบที่ 3 ประจำปี 2556 ถึง 2559 ก็ขอให้รัฐมนตรีที่ได้กำกับดูแลได้บรรจุเรื่องเหล่านี้ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานลูกจ้างเหล่านั้นด้วยค่ะเรื่องที่2ดิฉันได้รับคำร้องจากพี่น้องประชาชนชาวบ้านค้อตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะว่าเนื่องจากลำน้ำห้วยบางกอนะคะได้รับงบประมาณในการเวนคืนที่ดินแล้วก็ได้รับงบประมาณในการสำรวจออกแบบเป็นระยะเวลาปี 2552 2553 2554 เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าในการตั้งงบประมาณปี 2555 และ 2556 ไม่ได้มีการตั้งงบประมาณในการก่อสร้างประตูปิดเปิดระบายน้ำในโครงการนี้แต่อย่างใดขณะนี้เลยผ่านช่วงฤดูน้ำฝนแต่ก็มีน้ำที่พี่น้องประชาชนสามารถเก็บกักไว้ใช้ได้ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการที่จะดำเนินการก่อสร้างโครงการดังกล่าวฉันจึงฝากท่านประธานไปถึงโครงการชลประทานจังหวัดนครพนมไปถึงท่านอธิบดีไปถึงท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้ช่วยจัดสรรงบประมาณลงไปก่อสร้างประตูปิดเปิดระบายน้ำห้วยบางกอดังกล่าวต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ